สร้อยข้อมือที่เราใส่อยู่เงี้ย เราไม่รู้ว่าสร้อยข้อมือเราอะใส่อะไร ไซส์อะไร ยาวเท่าไหร่ ก็เอาอันเดิมกระดาษอันเดิมเนี่ยแหละพัน ทำได้สองวิธีนะ วิธีแรกก็คือใช้ไม้บรรทัดนะคะ นี่พันเลย พันคร่าวๆด้วยตัวเอง อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ก็จะรู้แล้ว พันแบบให้มันพอดีอะ เราก็จะเห็นแบบ เอาเผื่อนิดนึงไม่ต้องเผื่อเยอะมาก เงี้ยค่ะ เราก็จะรู้ตรงรอยต่อ เงี้ย อืม ก็มาเอาไม้บรรทัดเลยเหมือนเดิม ไม้บรรทัดมาตั้ง ตั้งอย่างนี้ อ่า ไซส์เรามันก็จะประมาณ ตึ้งนี่อยู่ตรงนี้ อ่า สักสิบสาม สิบสามครึ่ง เออ ถ้าเผื่อหน่อยก็ตกประมาณสิบสี่ เงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการอีกอันนึงก็คือ อ่ะ แต่หวายชอบหลวมหน่อยหวายก็ทำเป็นข้อมือสิบสี่ แล้วก็ใช้สายวัด ลองดูซิ เมื่อกี้ใช้ไม้บรรทัดใช่ไหม อืม เราไม่เชื่อเว้ย เราต้องทำทั้งสองวิธี แล้วก็เอาไม้ เอาสายวัดเนี่ยแหละค่ะ มาทาบ เนี่ยเห็นไหม ข้อมือเราอ่ะ ก็เนี่ยเท่ากันเลย เมื่อกี้ สิบสามครึ่งกับ สิบสี่ ถ้าชอบหลวมหน่อยก็ขยับหน่อยให้มาอยู่ที่ สิบสี่ อ่า ถ้าเราชอบแบบเป๊ะๆเลย เราก็บอกแอดมินประมาณ สิบสามครึ่ง เนี่ยค่ะ วิธีการวัดไซส์หรือวิธีการวัดข้อมือตัวเองง่ายๆ นี่ได้มา สิบสี่ เซนติเมตร นี่คือข้อมือเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นได้แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ พบกับ minim คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ